อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะของสาวๆ Blackpink กันนะคะ พรุ่งนี้ค่ะลิซ่าค่ะเธอจะไปออกรายการอินกิกาโยไหมนะ เท่าที่ไปตามดูค่ะจากในตารางนะคะ ก็ยังไม่เห็นว่ามีรายชื่อของน้องลิซ่าในสัปดาห์นี้นะคะ ยังไงก็ตามแต่ค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรนะคะ แอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งละกันค่ะ ในขณะที่หนุ่มจีฮุนนะคะเทเชอร์ค่ะ เขาก็เป็นหนึ่งในพิธีกรนะคะ รายการอินกิกาโยใช่ไหมเมื่อถูกถามนะคะว่าช่วงนี้ค่ะ เพลงอะไรนะคะที่เจ้าตัวค่ะกำลังฮิตฟังเพลงนะแล้วก็ติดหูมากๆนะคะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็บอกว่าก็คือเพลงนะคะที่ชื่อว่าละลิสานั่นเองนะคะแหมเรียกว่า support กันจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวค่ะก็เคยบอกนะคะว่าจะรอสัมภาษณ์ลิซ่านะคะในรายการอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะของลิซ่าตอนนี้นะคะก็เห็นว่าQQ Music นะคะของจีนค่ะเพลงละลิสาแล้วก็ Money นะคะก็กำลังนะคะครองอันดับ 1 และก็ 2 ค่ะบนชาร์ต QQ ของจีนด้วยนะคะ ในขณะที่ค่ะก็มียอดขายละลิสานะคะแบบดิจิตอลตอนนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณนะคะ 355,000 ก๊อปปี้กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งยอดซื้อนี้นะคะก็เป็นยอดซื้อหลังจากที่เขามีการเปลี่ยนแปลงกฎใหม่แล้วด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าค่ะเป็นยอดออร์แกนิกทั้งหมดนะคะ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะลิซ่าภายใต้อุปสรรคต่างๆในจีนนะคะ แต่เธอค่ะก็ยังปังอยู่แล้วก็ยังปังอย่างต่อเนื่องนะคะ ในขณะที่ตอนนี้ค่ะก็มีข่าวลือในจีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แอดเห็นมาประมาณ 2-3 วันแล้วค่ะ แล้วก็ยังคงลือต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับ โรเซ่นะว่าเธอค่ะอาจจะได้ไปงาน Met Gala นะคะในประเทศจีนค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าชัดเจนแล้วนะคะแอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งละกันค่ะ เพราะเห็นลือหนาหูอยู่หลายวันอยู่แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ ส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะก็ฮอตมากๆนะคะ ตอนนี้ค่ะเธอก็มีไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่นะคะกับแบรนด์โฆษณาอย่าง Calvin Klein ค่ะ เรียกว่าใจกลางนิวยอร์กกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้เซ็กซี่มากๆเลยค่ะ ส่วนทางด้านพี่ซูค่ะ เธอมาทักทายบลิงนะใน Weverse ด้วยเหมือนกันค่ะ โดยใช้แอปนะคะในการเปลี่ยนสีผมนะ แล้วก็บอกว่าประมาณว่าขอแกล้งเปลี่ยนสีผมสักหน่อยนะ แล้วก็มีการถามว่าบลิงนั้นนอนหลับแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายค่ะว่าให้บลิงนั้นนอนหลับฝันดีนะคะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวคร่าวๆนะคะของสาวๆแบล็คพิงค์ที่เกิดขึ้นก็ประมาณนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า